คำพูดของพี่น้องเกษตรกรที่ บ่นเลยล่ะ
ครับ
ประจำก็คือในเรื่องของ ปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยแพงข้าวถูก
อืม
แล้วลามไปถึงขนาดว่า ราคาข้าวเนี่ย พอๆกับราคามาม่า
ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองนี่มีแนวทางที่จะ แก้ปัญหาของเรื่องของปุ๋ยยังไง
ไม่ว่าราคาก็เป็นกลไกตลาด
อืม
ไม่ว่าเรื่องของปุ๋ยก็เป็นการนำเข้า
อืม
มันเป็นองค์ประกอบภายนอกที่เราจะต้องมา มาต้องมานั่งคิดกัน เรา control มันได้ไหม
อืม
เราอยากจะซื้อปุ๋ยถูก แต่คนขายเขาขายแพง มันจะเป็นไปได้ไหม เกิดภาวะโควิดแบบทุกวันนี้ ทุกคนทุกประเทศก็กลัวเรื่องการขาดแคลนอาหาร จีนเองก็พยายามลดในการส่งออกปุ๋ย
ครับ
เพื่อจะเก็บไว้ใช้
ครับ
อินเดียโอ้โหรีบเลย กว้านซื้อปุ๋ยออกไป
อืม
ปุ๋ยในท้องตลาดขาดแคลน
ครับ
มีน้อยลง ราคามันก็ขึ้น ราคาแก๊ส ราคาน้ำมันที่เป็นวัตถุต้นทางในการผลิตยูเรียต่างๆ ก็ราคาขยับสูงสูงขึ้น มันก็แพง แล้วถามว่าอย่างเงี้ย แล้วเราทำยังไง เเพราะเราต้องนำเข้าอ่ะ เราต้องซื้อ
ครับ
นะครับ เพราะงั้นวันนี้เราก็ต้องช่วยตามเงื่อนไขไปก่อน เช่น การชดเชย การดูแล การจ่ายคืน การลด ราคาลงบ้าง โดยที่ มีเงิน ของ กระทรวงพาณิชย์ก็คือค้าภายในเนี่ยเขาอาจจะมีเงินมาชดเชยชดแทนบ้าง
ครับ ที่ที่บอกว่าเอ่อกระสอบละห้าสิบบาท
อ่าอันนั้นแต่ที่เกษตรก็เหมือนกันเกษตรเราก็ตอนนี้กำลังเสนอขอใช้ เงินกู้นะเสนอสภาพัฒน์ไป
อ๋อ ครับ
ที่อยากจะเอามีเม็ดเงินมาช่วยคืนให้กับเกษตรกรที่ซื้อปุ๋ยนะครับ
อ๋อ
ท่านรวมตัวกันจังหวัดรวมตัวกันว่าต้องการปุ๋ยเท่าไหร่
อืม
ครับ
ครับ
ท่านเจรจาซื้อปุ๋ยเข้าไปเราในฐานะกระทรวงเกษตรถ้าได้รับอนุมัติงบประมาณตรงนี้ก็จะจ่ายเงินสดโอนจากธกสไปถึงบัญชีเกษตรกรเพื่อช่วย บรรเทาปุ๋ยแพงตรงนี้ให้กับเกษตรกร
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อืม
กระทรวงเกษตรเนี่ยเราไปกำหนดราคาไม่ได้หรอกแต่เรากำหนดต้นทุนได้
ครับ
เราก็เริ่มให้คนเนี่ยรู้จักการใช้ปุ๋ย
อ่า
ถูกที่ถูกวิธีถูกเวลาทำได้ไหมและบางคนไปเรียกว่าปุ๋ยเคมีเคมีจริงๆปุ๋ยนี่มันคือธาตุอาหารนะ
ครับ ใช่โอ้เนี่ยผม
อ่า
ผมอยากได้ยินคำนี้จากผู้ใหญ่บ้างพี่ผมผม
<laughs> อ่า
อ่า
พูดตรงๆครับบางทีไปนั่งคุยกับพวกผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็แบบยังเข้าใจว่าปุ๋ยคือสารพิษปุ๋ยคือ
อ่า อ่า
ใช่
สารเคมีเนี่ยเพิ่งคนแรกที่ได้ยินเลยนะพี่ว่าแบบเป็นธาตุอาหารเนี่ย
อ่า <laughs> ก็เอ๊ะเราเราเรียนเราเรียนหนังสือมา
ค่อนค่อนข้างชัดค่อนข้างชัด
ครับ
เออ
เอ็น พี เค อ่ะเออ
ครับ
เออ
ไนโตรเจนมันก็คือธาตุอาหารไม่ใช่เหรอแล้วมันอยู่ในดินไม่ใช่เหรอ
โอ้ ผมก็ยังปรบมือให้ครับผมก็ยัง
<laughs> เพราะฉะนั้นพอมันเป็น เอ็น พี เค
เออ
มันก็ต้องไปดูว่าควรจะใช้ยังไงให้เหมาะสม
อือฮึ
ครับ
ถ้าเราอยู่ๆเราไม่รู้เลยว่าดินเขาต้องการอะไร
ครับ
อ่าทำกระทรวงเกษตรมี
ครับ
พัฒนาที่ดิน
อ่า
อืม
มีอากีแมป
ครับ
มีการสำรวจดินเ
อ่า
ครับ
พราะงั้นหลักเกณฑ์นี้ต้องทำต้องขยาย
ครับ
ต้องช่วย
อ่า
เมื่อรู้ว่าดินต้องการอะไรขาดธาตุอาหารอะไร
ครับ
เราก็เอาธาตุอาหารนั้นไปใส่ให้มันเหมาะสม
ครับ
มันก็จะลดไปไม่ใช่เขามี N อยู่แล้วคุณก็ใส่ N อยู่นั่นแหละหรือไปใช้สูตรสูตรสำเร็จมันอาจจะผสมไปมันอาจจะโอเวอร์โดสด้วยซ้ำไปว่า
อาเข้าใจ อาใช่
ปุ๋ยสั่งตัด
อ่าก็คือปุ๋ยสั่งตัดหรือปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
อะฮะ
อา
อ่าตามหลักวิชาการนะก็ต้องเรียกปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินก็คือต้องรู้ก่อนว่าอ่าธาตุอาหารในดินเนี่ยมันขาดอะไรเราก็ไปเติมเต็มตรงนั้นนะครับมันก็จะช่วยลดต้นทุนเพราะท่านไม่ได้ไปใส่ตลอดเวลาไม่ได้
อืม
ใช่
ไปใส่เยอะใส่มากใส่มาใส่ตามที่มันเหมาะสม
อา
บางทีจังหวะไหนที่จะต้องเร่งในการออกผลผลิตการออกดอกออกช่อท่านก็ไปใส่ในช่วงตรงนั้น
ครับ
อ่าเพราะธาตุตรงเนี้ยปุ๋ยที่เรียกว่าปุ๋ยเคมีอะไรเนี้ยการปลดปล่อยอาหารมันเร็วกว่าบางคนบอกเอ้ยทำไมไม่ใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอะไรเงี้ยจริงๆใช้ได้แต่การขับเคลื่อนคือเรียกว่าเขาเรียกการปล่อยธาตุอาหารเนี่ยมันช้าแตกต่างกัน
ครับๆ
อืม
มันต้องใช้เวลา
อืม
ปุ๋ยชีวภาพก็คือเอาไปปรับปรุงดินเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันก็ค่อยๆดูดซึมธาตุอาหารไปเรื่อยๆแต่ขณะที่ปุ๋ยเคมีมันเร่งไง
อา ครับ
อา
อ่าเพราะฉะนั้นธาตุอาหารตรงนี้มันเร่งมันโดนตัวมันมันใช่เลยไงอ่า
ใช้เลย ครับ
แต่อย่าไปใช้เยอะหรืออย่าไปใช้มั่วก็ต้องใช้ตามวิธี
ครับ
เราก็มีศูนย์สดปช
ครับ
ศูนย์พัฒนาดินปุ๋ยชุมชน
อืม
เขาก็จะ เป็นของงบประมาณไปแล้วปีที่แล้วก็ได้ไปรู้สึกจะ หกร้อยกว่าที่ปีนี้ขออีกสองร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าที่นะครับเพื่อที่จะครอบคลุมให้ทุกจังหวัดนะครับการส่งเสริมให้เกษตรกรรู้จักการใช้ ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน